สวัสดีครับ วันนี้มีเครื่องมือมาให้ดูอีกแล้วนะครับ มันคือ ตะไบ ไม่ใช่ตะไบ ตะไบ บุ้ง นะครับ คือมันโค้งๆนะนะครับ มันโค้งๆอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกกันบุ้งใช่ไหมนะครับ Made in Portuguese นะครับ โปรตุเกสแล้วกันเนาะนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรก่อน โอเค เดี๋ยวผมเอามันออกมาเรียงให้ดูนะครับ ผมไปหาเช็คราคามานะ เว็บไซต์ต่างประเทศนะ บ้านเราเนี่ยยังหา หา หาคนขายไม่ได้นะครับ อาจจะมีแหละ แต่ยังหาไม่เจอนะครับ ตกเกือบ แปดพัน นะนะครับ เนี่ย สี่ตัวเนี่ยครับ บุ้งสี่ตัวเนี่ยนะครับ เกือบ แปดพัน แพงมากเลย คือไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ผมยืมเขามานะครับ อ่า ให้ดูนะครับ มันเป็นรุ่นนี้นะครับ SGHBF สี่ร้อย เอ นะครับ ดูวัสดุซองเขานะครับ เป็นผ้า อย่างดีและข้างในก็เป็นหนังนะครับ เนี่ยนะครับ ของ Snap-on นะครับ มันถึงแพงเนาะ ถ้าเกิดคนสายเครื่องมือนะครับ ก็จะรู้ว่าของยี่ห้อนี้นะครับ มันเป็นของมีคุณภาพใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ราคามันก็เลย ประมาณนี้นะครับ เราใช้ในบ้านเราทั่วๆไป ในบ้านเรานี่หมายถึงว่างาน ดี ไอ วาย ที่บ้านนะ คงไม่ต้องไม่ถึงขนาดนี้นะครับ แต่ก็แล้วแต่โนรสนิยมนะ คนที่ใช้ก็มี ผมเห็นกลุ่มคนที่สะสมเครื่องมือ แพงๆพวกนี้ แล้วก็เอาไปใช้ด้วยก็มีนะครับผม โอเค นี่ผมให้ดูซองนะ มันจะมีอยู่สี่ขนาดนะครับ โอเค นี่ก็คือบุ้งตัวใหญ่นะครับ ดูความเนียนของมันนะครับ ผมก็เคยจับตะไบจับบุ้งมาบ้างนะครับ รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างนะของตัวเหล็กนะครับ น้ำหนักนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวด้ามเนี่ยนะครับ มันถอดเปลี่ยนได้ คือทุกยี่ห้ออะไรมันก็ถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่า ของ Snap-on เนี่ยนะครับ เห็นเพื่อนๆเห็นเกลียวไหม เกลียวเนี่ยครับ มันจะกิน เวลาเราไขเข้ามาที่ตัว อ่ะนะครับ มันโฟกัสไม่ได้ <laughs> ก็เลยปรับกล้องหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะ กัดเข้ามาในตัว ของตัวบุ้งนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม จะเป็นรอยนะครับ เวลาเราไขอีกรอบนึงเนี่ย มันก็จะลงเกลียวของมัน ข้อดีก็คือเนี่ยเห็นไหม ผมไขไปได้หน่อยเดียวเอง มันดึงไม่ออกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้แล้วยี่ห้อที่ผมใช้มันจะเป็นสวมเฉยๆ แล้วต้องกระแทกกระแทกหรือเปล่า เนี่ยนะครับ แน่นเลยนะครับ ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะครับ ต้องหมุน นะครับ มันก็จะเป็นเกลียวกินไปนะครับ อืม ด้ามเขาก็ ก็ดีนะ นะครับผม Snap-on นะครับ เอาออกมาให้ดูสักตัว สองตัว ไม่นานหรอกครับ ไม่มีอะไรมาให้ดูเฉย มันสวยดีนะครับ มันก็อยู่ในโหมดพวกเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องตัด เครื่องถาก เครื่องอะไรใกล้ใกล้เคียงกับมีดแล้วกันนะครับผม ก็เลยมาให้เพื่อนๆดูนะ แม่เล็กสวยดีนะครับ จะลองเอาไปใช้ตะไบก็ไม่ได้อีกนะครับ เพราะเพื่อนไม่เคยใช้เลยเห็นไหมครับ อืม ดีครับ ของดีเลยแหละนะครับ อ๋อ รูนี้มันจะไม่เท่ากัน แล้วแต่ขนาดด้วย นี่เห็นไหมครับ ไม่ใช่ใส่สุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนผมใส่เมื่อกี้เนี่ย นี่มันมีกี่ขนาด ผมก็มั่วเลย อ๋อ อันนี้เท่ากัน อันนี้ใหญ่สุด อันนี้เล็กสุด ฉะนั้นรูน่าจะมีสามขนาด อ่า ใช่ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาให้ดูนะครับ บุ้งนะครับ โอเคนะครับ เอาใส่ให้เรียบร้อยจะได้สวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ บุ้งสี่ตัวนะครับ ของเขาของเขาสวยจริงๆนะครับ ของแพงนะครับ โอเค ประมาณนี้เก็บแล้วครับผม เดี๋ยวจะหาเครื่องไม้เครื่องมือสวยๆของ Snap-on มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็มีดก็ยังอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนจากมีดเป็นเครื่องมือนะครับผม ก็ถือว่าเพิ่มความหลากหลายให้เพื่อนๆในช่องนะครับ นะเรียงก่อน สวยดีนะครับ โรคจิตนะผมคือเจอพวกตะไบพวกไขควงประแจก็ว่ามันสวยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม